ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ก็จะมาอัปเดตในส่วนของสินค้าหน้าร้าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ สำหรับ สินค้าที่ยังพอขายได้นะครับ ส่วนคันนี้ติดมัดจำอยู่นะครับผมลูกค้าลำปางก็น่าจะจบวันศุกร์นี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ปี หกสาม เกาะกับผานพรวนของ แอล ซี เอส นะครับนี่ ผานดีสวยงามนะครับ น้ำหนักดีราคาจับต้องได้ ส่วนคันนี้ขายได้นะครับ คันนี้ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ คันนี้เป็นตัว ดี ที ปี ปี หกหนึ่ง นะครับอ่าชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ก็ ลูกหมงลูกหมากอะไรก็เปลี่ยนให้แล้วครับ เครื่องยนต์มาร์กเดิมนะครับ อ่าครับ คันนี้สีโดยรวมก็เป็นสีเดิมนะครับ จะมีทำสีแค่เฉพาะในส่วนของใบดันนะครับ อ่ายางหน้าก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเลยครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับผม อ่ายางหลังก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกครับ ล้อมาร์ก ก็ยังเดิมอยู่ครับผม มาร์กเดิมนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะมีในส่วนของใบดันนะครับ แล้วก็ในส่วนของผานพรวนช้างนะครับ เป็นผานห้าใบ ตาช้างนะครับ อ่า คันนี้ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงก็ อ่า ราคาตั้งไว้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เรียบร้อยนะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ อ่า นะครับ คันถัดไปนะครับ คันถัดไปก็จะเป็น อ่า คูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ คันนี้เป็นปี ห้าสาม นะครับ เช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ อ่า ยางหน้าคู่ใหม่ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ให้ เก็บสีรอบคันนะครับ อ่า เครื่องยังเครื่องเดิมนะครับผม ครับ อ่า คันนี้ชั่วโมง ใช้งานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง แต่สายไมล์มีขาดมานะครับ ทางร้านเปลี่ยนให้แล้วนะครับผม ลูกหมงลูกหมากอะไรก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ก็ระบบดี เครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่า ชุดท้ายสวยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้เป็นปี ห้าสาม นะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ จะมีในส่วนของ ใบดันกับผานพรวนนะครับ ผาน ผานพรวนนะครับ อ่า คันนี้ก็เครื่องดีนะครับ เครื่องดีอยู่ครับ เครื่องดีเกียร์ดีน้ำไม่ดันนะครับผม อ่า ครับ ระบบไฮดรอลิกอะไรก็ใช้งาน ได้ครบถ้วนหมดทุกระบบครับ นี้เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับ ครับ คันนี้ตั้งราคาที่ อ่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้จัดโปรนะครับ ปรับลดราคาจากเดิมลงนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ คันนี้ปี ห้าเก้า นะครับ อ่า อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับผม อ่า คันนี้ อ่า ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ จำ จำไม่ได้ อ่า ครับ ชุดท้ายสวยนะครับ เช็คแล้วนะครับ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอะไรให้ ให้เรียบร้อยละ เช็คพร้อมใช้นะครับผม คันนี้ก็ อ่า เครื่อง เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่อง เครื่องดีนะครับ ระบบดีนะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ อ่า ปรับลดนะครับ จาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ จะมีใบดันกับผานพรวนช้างนะครับ นี่ครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เครื่องดีอยู่นะครับ รอบค่อนข้างที่จะขึ้นมาไวเลยนะครับ คันนี้ก็รถพร้อมใช้งานอีก อีกคันนึงนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของเล่มแล้วก็ชุดโอนให้นะครับ นี่ครับ คันหนึ่งนะครับ เสียงเร้าเร้าท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ มีท่อซิ่งให้หนึ่งใบ อ่า ครับผม คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้เป็นปี ห้าเจ็ด นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ใบดันแล้วก็ผานนะครับ คันนี้ อ่า เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เครื่องดี อ่า ชั่วโมง หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงแท้นะครับ อ่า ตั้งราคาปรับลดลงมานะครับ จาก สามแสนสามหมื่น เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องมาร์กเดิมโรงงานอยู่นะครับผม อ่า ครับ คันนี้ยางดีสีเส้นนะครับ ชุดท้ายสวยอยู่ อ่า ครับผม คันนี้นะครับ ก็จะมีเล่มพร้อมชุดโอนไปให้นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้เครื่อง เครื่องดีนะครับ เครื่อง เครื่อง เครื่องยนต์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เดินเรียบ smooth ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็โอเคนะครับ อ่า ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอนำเสนอนะครับ กับ เอฟ ซี นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ